สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาดูข่าวขึ้นฟีดของ Sohu Entertainment ข่าวต่อไปค่ะ ก็เป็นหัวข้อข่าวนะคะสามกบฏแห่งวงการบันเทิงจีน หวังอี้ป๋อ อูเหล่ย อ๋าวรุ่ยเผิงค่ะ ก่อกบฏต่อต้านแก๊งเทียน แล้วก็เล่นตันเจียนด้วย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับข่าวนี้ก็เป็นของวันที่ 18 กันยายน ปี 2025 ค่ะ มีแต่หนุ่มๆหล่อๆนะคะ ขวัญใจพวกเราทั้งนั้นเลยเขาก็บอกว่านะคะ ผู้ที่เขียนเนี่ยค่ะบล็อกเกอร์บอกว่าฉันเคยมีอคติต่อวงการบันเทิงจีนนะ แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องวุ่นวายมากเลย เหล่าคนดังต่างก็แย่งชิงบทบาท หรือว่าสร้างกระแสอื้อฉาวกันมากมาย แล้วก็ช่วงอ่านหนังสือกลางดึกเพื่อรอข่าวเช้า เรื่องลักๆใคร่ๆนั้นก็ไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆ ความวุ่นวายนี้ก็ทำให้ฉันมองว่าวงการบันเทิงจีนนั้นเป็นเหมือนกับละครต่อเนื่องที่ไม่มีวันจบสิ้น อย่างไรก็ตามเนี่ยคนหนุ่มสาว3คนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็ได้พลิกมุมมองของฉันไปอย่างสิ้นเชิงเลย ในขณะที่ศิลปินคนอื่นๆเขาหมกมุ่นอยู่กับการแย่งชิงความนิยม แต่ว่าหวังอี้ป๋อกับพิชิตนะคะยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ขณะที่เพื่อนๆของเขากำลังฝึกฝน บุคลิกของตัวเองเนี่ยอ๋าวรุ่ยเผิงกับสนุกสนานไปกับโลกของเกมส์ แล้วก็ขณะที่รุ่นพี่ติดอยู่กับงานเดินพรมแดงอูเหลยก็กำลังไล่ตามแสงอรุณบนมอเตอร์ไซค์ของเขาอยู่แล้ว ด้วยแนวทางอันโดดเด่นของพวกเขาเนี่ย พวกเขาได้เติมนะคะความสดใสให้กับวงการบันเทิงจีนอย่างแปลกใหม่ หวังอี้ป๋อนั้นมักจะถูกเรียกติดตลกว่าเป็นผู้ชายที่มีรถ Hot Wheels เป็นของตัวเองก็คือมีล้อเป็นของตัวเองนะคะ มักจะเดินทางไปแล้วก็กลับจากพรมแดงด้วยความเร็วดุจสายลม การเดินทางของเขานั้นผ่านธารน้ำแข็งและป่าฝน และฟีดโซเชียลมีเดียของเขาก็เต็มไปด้วยช่วงเวลาอันน่าทึ่งของกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือชายหนุ่มผู้นี้ได้เปลี่ยนบัญชีโซเชียลมีเดียของเขาให้กลายเป็นเหมือนสนามเด็กเล่น นำเสนอทุกอย่างตั้งแต่มินิเกมส์คลาสสิกไปจนถึงศิลปะการแสดงแนวอวองการ์ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการเลียนแบบซอมบี้สุดฮามากๆ แสดงให้เห็นถึงจินตนาการอันไร้ขีดจำกัดของเขา ชาวเน็ตต่างก็พูดติดตลกว่าในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขากำลังใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสเรื่องอื้อฉาวใดๆก็ตาม แต่ว่าหวังอี้ป๋อนั้นดูเหมือนกับปล่อยวางไปในทางกลับกันเนี่ยอูเหลยก็ใช้ชีวิตราวกับเป็นพระเอกการ์ตูนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์เลย ไม่ว่าจะเป็นการออกทริปของจักรยานหรือว่าทริปของมอเตอร์ไซค์แบบไม่ทันตั้งตัวตอนตีสองหรือการปรากฏตัวของเขาอย่างสง่างามต่อหน้ารัฐบาลเทศบาลเมืองจินเจียง เขาก็เปี่ยมไปด้วยบุคลิกที่บริสุทธิ์ใสไร้เดียงสาของวัยหนุ่ม ที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ แม้ในยามขับขี่ที่หุนหันพลันแล่นเนี่ย เขาก็ทำให้แฟนๆนึกถึงความปลอดภัยบนท้องถนน วิถีชีวิตแบบนี้ผสมผสานงานอดิเรกเข้ากับพลังบวกได้อย่างลงตัวทีเดียว ก็ทำให้อู๋เหล่ยได้รับการยกย่องว่าให้เป็นต้นแบบพลังบวกนะคะของทางหลวงแห่งชาติอีกด้วย หนุ่มทั้ง 3 คนนี้ถ่ายทอดศักยภาพของศิลปินยุคใหม่ผ่านการกระทำ พวกเขาไม่ได้พึ่งพาการค้นหาตามกระแส เพื่อรักษาความนิยมเอาไว้ หรือว่าสร้างภาพลักษณ์ปลอมๆเพื่อเอาใจแฟนๆ แต่พวกเขานั้นใช้ชีวิตอย่างมุ่งมั่น เผยเสน่ห์ที่แท้จริงออกมา ผ่านการท้าทายตัวเอง บางทีสิ่งที่วงการบันเทิงจีนต้องการมากที่สุดก็คือ ภาพลักษณ์ที่สดใสแล้วก็มีชีวิตชีวาแบบนี้แหละ ไม่ใช่ไอดอลที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าเป็นคนจริงๆ ที่กล้าจะเป็นตัวของตัวเองค่ะ เอาละค่ะ ข่าวเนื้อข่าวก็จบที่ตรงนี้นะคะ เอ๊ะทำไม มีของช่วงของอ๋าวรุ่ยเผิงสั้นจุดจูเองนะคะ ว่าเขาเป็นคนที่แบบเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะมีความเขาเรียกว่าอะไรเลิกงานเร็วนะคะ ไปทำงานตรงเวลาเป๊ะ แต่ว่าเวลาเลิกงานนี้ก็คือวิ่งกลับทันทีเลยนะคะ กับที่พักของเขาเพื่อจะไปเล่นเกมส์นี่เองนะคะ ก็เอาเป็นว่าเนาะสำหรับตามมุมมองที่พวกเราสรุปจากข่าวนี้ก็คือว่ามุมมองของนักแสดงนะคะ ที่แบบมีความคิดเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็กล้าด้วยกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเนี่ยกลับถูกได้รับฉายาว่าเป็นกบฏแห่งวงการบันเทิงจีนนะคะ แต่ไม่เป็นไรพวกเราก็ชอบพวกเขาสุดๆอยู่แล้วนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรกับบทความนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ายังมีศิลปินท่านใดอีกนะที่สามารถจะมารวมกลุ่มเข้ากับนะคะกบฏแห่งวงการบันเทิงจีนได้อีกก็สามารถที่จะมาร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ